สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับข่าวสารการสอบบรรจุราชการ วันนี้ก็เป็นเรื่องของกรมชลประทานนะครับ มีการเปิดสอบบรรจุเข้ารับราชการจำนวน26อัตรา ทุกท่านสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตนะตั้งแต่วันที่5ถึง27พฤษภาคม 2564 ซึ่งผมจะ แนบลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ตำแหน่งที่เปิดสอบเท่าที่ดูนะมีหลายตำแหน่งแต่ว่าบางตำแหน่งจริงๆเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ที่เขาจะให้ไปปฏิบัติงานที่ภาคใต้ท่านดูให้ดีนะครับ เช่นตำแหน่งถ้าเป็นนักทรัพยากรบุคคลอัตราว่าง4อัตราเงินเดือน 15,000 บาทถึง 16,500 บาท สำหรับคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งทุกท่านต้องตรวจสอบดีๆนะครับว่าท่านจบวุฒิอะไรมา โดยสามารถเปิดค้นหาได้ที่เว็บของกพ.นะครับเขาจะมีบอกว่า สาขาที่เราจบมาเนี่ยเป็นสาขาเป็นวุฒิทางไหนท่านก็เลือกให้ถูกนะครับ ตำแหน่งที่2ก็เป็นเรื่องของนิติกรปฏิบัติการ ก็เห็นไหมครับว่าถ้าเป็นนิติกรปฏิบัติการเนี่ยพื้นที่จังหวัดก็ชายแดนภาคใต้นะครับ ก็อัตราเงินเดือนก็เท่ากันครับ 15,000 ถึง 16,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งก็ ถ้าเป็นนิติกรก็ต้องจบนิติศาสตร์ใช่ไหมครับ ทุกตำแหน่งถ้าเป็นสอบราชการของกรมชลในครั้งนี้เนี่ยจะต้องมีการผ่านภาคกนะครับ ตำแหน่งที่3เป็นเรื่องของนักธรณีวิทยาปฏิบัติการก็พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เช่นเดียวกัน อัตราว่าง1อัตรานะครับเงินเดือนก็ 15,000 ถึง 16,500 บาท ตำแหน่งที่4ก็เป็นนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ อัตราว่าง1อัตรานะเงินเดือนก็ 15,000 ถึง 16,500 บาท ตำแหน่งที่5เป็นนายช่างชลประทานปฏิบัติงานนะครับ นี่คือตำแหน่งว่างเยอะหน่อยนะครับก็ว่าง12อัตรา อัตราเงินเดือนนะครับก็ 11,500 บาทถึง 12,650 บาท ก็เป็นตำแหน่งสายงานทั่วไปนะครับเงินเดือนจะลดต่ำลงมากว่าตำแหน่งในสายวิชาการนะครับ ตำแหน่งที่6เป็นเจ้าที่การเกษตรปฏิบัติงานนะ ว่าง3อัตรา 11,500 บาทถึง 12,650 บาท ตำแหน่งที่7เป็นเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน ว่าง4อัตราเงินเดือน 11,500 บาทถึง 12,650 บาท ก็มีภาคกนะครับแม้ว่าจะเป็นสายงานทั่วไปนะท่านก็ต้องมีภาคกของกพ.ในระดับปวส.หรือว่าสูงกว่านะครับการรับสมัครสอบเนี่ยเดี๋ยวผู้ที่ประสงค์จะสมัครสอบก็สามารถสมัครสอบได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับวันที่5ถึง27พฤษภาคม64ตลอด24ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ RID นะ thaijobjob.com เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ผู้ที่สนใจเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ราชการเนี่ยต้องเช็คคุณสมบัติให้ดี มีภาคกอนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่ ท่านใดที่อยากเข้าสู่วงการราชการท่านต้องตั้งใจ อ่านหนังสือเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ อย่าไปคิดนะว่าเอ๊ะสนามนี้เขาสอบทำไมรับน้อยจังนะครับ อย่าลืมขึ้นบัญชีประมาณ 2 ปีนะครับ ถ้าเรามีโอกาสขึ้นบัญชีไว้อนาคตอาจจะเรียกถึงเราก็ได้ อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะมีหน่วยงานอื่นที่ขอใช้บัญชีก็เป็นไปได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ